ใหม่ดาวิกาโพสต์จดหมายถึงแฟนคลับในปี 67 เป็นปีที่ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายซึ่งต้องยอมรับเลยว่าทุกเรื่องที่ผ่านมาได้นั้นส่วนหนึ่งก็มาจากความรักและความเข้าใจของแฟนคลับ ล่าสุดใหม่จึงได้ออกมาโพสต์จดหมายถึงแฟนๆในปี 2567 เอาเป็นว่า จะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า จดหมายถึงแฟนคลับที่รัก ปีนี้เราได้ผ่านอะไรมามากมายไม่ว่า จะเป็นเรื่องราวที่ดีเรื่องราวที่เลวร้ายขอบคุณที่ยังเชื่อมั่น และยั่งยืนอยู่เคียงข้างเสมอมาปีหน้าเราเริ่มกันใหม่นะคะใหม่มีผลงานที่น่าสนใจ และเซอร์ไพรส์แฟนคลับมากมาย และใหม่จะตั้งใจรักษาสุขภาพกายสุขภาพจิตใจให้ดี เพื่อจะได้มอบความสุขให้แฟนคลับของใหม่ทุกๆคนนะคะ รักที่สุดเลยรู้ใช่ไหมงาบบไหนๆก็จะหมดปีขอเคลียร์ตัวเองอีกอย่างให้แฟนคลับของใหม่ ซึ่งใหม่เชื่อว่าแฟนคลับทราบดีเอาแบบรวมๆไม่ลงลึกหน้าใหม่ไม่เคยคิดร้ายหรือทำร้ายใครนะมันเสียใจทุกครั้งที่เจอคนคิดแบบนี้ใหม่อยากเป็นตัวเองที่ดีขึ้นค่ะ และเชื่อว่าใหม่ทำได้เรื่องราวต่างๆที่มีคนเขียนถึงหมักพออ่านแล้วก็ได้แต่คิดว่าจิตปรุงแต่งของแต่ละคนมันไปไกลมากช่างจินตนาการเหลือเกินใช่ค่ะในอดีตใหม่เคยทำผิดพลาดซึ่งใหม่เชื่อว่าคนเราทุกคนย่อมมีอดีตแต่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องเก็บมาเป็นบทเรียน และไม่ทำซ้ำพร้อมทั้งพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่จมปลักและเคี่ยนตีตัวเองกับอดีตนั้นจนวันตาย บางอสิ่งใหม่พูดไม่ได้ค่ะใหม่เองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งและที่สำคัญเราอยากเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องให้กับทุกๆคนอยากให้ทุกคนเข้าถึงใหม่ และได้เห็นตัวตนของใหม่จริงๆนะคะไม่งั้นทุกคน ก็จะติดภาพแบบที่ได้เสพจากโซเชียลทุกคนต้องใจดีกับตัวเองในปีหน้าที่จะถึงหน้าขอให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นค่ะรักทุกคนนะคะเป็นห่วงมากๆดูแลตัวเองด้วยใครไม่มีเพื่อนคุยรู้สึกเหงาเข้ามาคุยกับใหม่ได้หน้ากอดกอดซึ่งข้อความนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาถูกใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย